This is Pathum we are Bangkok Glass we come to cheer บี จี บี จี เอฟ ซี
ความเคลื่อนไหวของทีมเสือรังสิตรังสิต เอฟ ซี ที่เตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองฤดูกาล สองพันสิบห้า ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมได้กลับมาลงทำการฝึกซ้อมครั้งแรกภายใต้การคุมทัพของโค้ชรุณ อรุณตุลวัฒนางกูลเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมโดยมีกลุ่มนักเตะเก่าและนักเตะใหม่ที่เข้ามาร่วมทดสอบฝีเท้าใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นโดยหลังการฝึกซ้อมเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมรังสิต เอฟ ซี ได้เผยว่ายังต้องทำความรู้จักกับกลุ่มนักเตะอีกสักระยะหนึ่งแต่เชื่อมั่นว่าจะสามารถทำได้ตามนโยบายของสโมสรที่สอดคล้องกับการทำงานของตัวเองด้วยการผลักดันนักเตะให้ก้าวขึ้นไปเล่นในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้
ครับ มาวันนี้พูดตรงๆว่ามาวันแรกแล้วบางทีข้อมูลเรายังไม่รู้อะไรเลยฮะแต่ที่ทราบนโยบายคร่าวๆจากจากที่บอสที่คุม คือเป้าคือต้องการดันเด็กเยาวชนชุดเนี้ยชุดที่คุมปีเนี้ย ปีปีหนึ่งปีนึงต้องมีสักคนหรือสองคนต้องขึ้นชุดใหญ่ให้ได้ ถ้ามันตรงกับนโยบายเราพอดีแล้วเด็กต้องเป็นเด็กวัยรุ่น ตกประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยขึ้นลงนิดหน่อยได้ ครับผม ครับไอ้ส่วนที่มาเพิ่มเนี่ยตอนนี้ขอขอขอเซตข้างในก่อนนะฮะเห็นว่าข้างในมีทั้งเด็กเยาวชนด้วยมีทั้งอะไรก็ในกลุ่มของกลุ่มของอ่ารังสิต เอฟ ซี เนี่ยก็มีลูกศิษย์อยู่แล้วในกลุ่มคือกลุ่มนักเรียนไทยที่เล่นเมื่อปีสองปีแล้วแล้วส่วนที่จะมาเติมเดี๋ยวขอปิดรายละเอียดนิดนึงแต่มีแน่ครับ ก็เป็นกลุ่มของทีมชาตินี่แหละสิบแปด สิบเก้าปีเนี่ยฮะก็มีลูกศิษย์ที่จะขอตามมาด้วยครับผมต่างชาติตามที่ที่ทราบนโยบายนะฮะไม่มีเพราะว่าเราต้องการดันเด็กเยาวคือเด็กเราเยาวชนของ บี จี จริงๆเลยถ้าใครมาเสร็จปุ๊บถ้าไม่มีสังกัดแล้วเล่นดีขึ้น ไทยลีกเลย คาดหวังน่าจะผลงานไปด้วยกันได้ครับโดยโดยรวมเลยนะคิดว่าว่าเด็กตัวนี้ส่วนมากเป็นเป็นถ้าเทียบจริงๆในรุ่นนะฮะเป็นเก่งเล็ก สิบแปด สิบเก้าเนี่ยถ้าเด็กในม หกหรือมหาลัยปีหนึ่งเนี่ยทุกนี้เป็นเป็นระดับต้นๆเลยฮะแต่ก็ต้องต้องฝากนี่นะฮะต้องใช้เวลานะไม่ใช่ว่าปีสองปีแล้วเห็นผลเลยฮะอย่างปีที่แล้วนี่มีบดินทร์พลาขึ้นไปคนอันนั้นต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าปีนึงโอ้มันโผล่มาสักคนหนึ่งต้องต้องบอกก่อนต้องต้องใจเย็นนิดนึงครับ